สวัสดีเจ้าวันนี้อันกับป้อจะพาเข้าป่าไปเอาบักก้อแฮที่สวนลุงศรีป้าคำมานะเจ้า
เต็มเลยเต็มเลย
ลุงเพิ่นบอกไปเอามาเตอนะเจ้าแต่มันก็เกือบจะลงแล้วนะเจ้าลนเบอะลนเบอนะเจ้าอันนี้ก็มีต้นแต้มๆอยู่ประมาณ สามสี่ต้นนะเจ้า
โอ้ไม่ต้องเข้าป่าแล้วเพื่อน
ไปเดี๋ยวไปดูป้อซอยบักก้อด้วยกันนะเจ้า
เดี๋ยวฟังสิจะถ่าย ถ่ายคลิปสั่นกัน
อันนี้สุกเอาตัวนี้ ตัวนี้ก็สุกแล้วเนาะ
ยกเหมือนกันวะ
เอาตัวนี้เนาะตามดี
งามเลยนะ
อืมตัวนั้นได้เลย ตัวนี้เชี่ยวสักหน่อยสิ นี่มีบางอย่างขนาดนี้ มันโดน ผมโดนนะ
เออหล่น เต็มเลยค่ะ เคี่ยวผมก็อ้าสวาวสวาว
ขึ้นปัด เยอะอีกอ่ะอันนี้ก็งาม
อันนี้คือมะกอแฮนะคะ อ่าวิธีกินก็เอาไปดองเกลือหนึ่งคืนแล้วก็เอาไปบ่ายเข้าค่ะหนึ่งปีมีหนเดียวนะคะ อ่าต้นห้องบักกอนะคะลำต้นเหมือนต้นตาลนะคะแต่ทลายเนี่ยก็คล้ายๆลูกชิดนะคะ เวลาซุกมันจะเป็นสีม่วงเวลาดิบมันก็เป็นสีเขียวทั่วไปนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าส่วนวิธีทำเดี๋ยวจะป้ากันไปทำกันที่บ้านเนาะเดี๋ยวจะทายลักษณะต้นไม่พอนะจ๊ะ ต้นกล้าก็มีเนี่ย ปลูกเป็นหวามีหั่นหนึ่งหวีสองหวีสามหวี มีข้างบนประมาณห้าหกทลายนะคะ อ่าและตังเพก็แฮม โอ้แต่ต้นหนึ่งมีหลายทลายต้นหนึ่งบางต้นก็มีเป็นสิบทลายทลายเล็กนะคะ คล้ายๆปาล์มนี่แหละค่ะ ลูกก็เหมือนหน่วยช็อกโกแลตนะคะสู เนี่ย ลึกลึกลึก วันนี้อันจะพาทุกคนกินของบักเก้านะเจ้าอันนี้คือบักกอหรือว่าบักกอแฮนะเจ้าจะออกลูกเป็นทลายแบบนี้ค่ะหนึ่งปีนะเจ้าได้กินหนึ่งหนนะเจ้าลำต้นก็คล้ายๆไอ้ต้นลูกชิดนะเจ้าต้นลูกตาลนะเจ้าออกลูกเป็นทลายเหมือนกันเนาะเวลาซุกมากับสีกำๆจี้นะเจ้าวิธีกินนะเจ้าเขาก็จะเด็ดเป็นหน่วยเป็นหน่วยเสียไปล้างน้ำทำความสะอาดนะเจ้าโรยเกลือนะเจ้าแล้วก็เอาใส่ถุงแกงไปตากแดดสักห้าชั่วโมงนะเจ้าถ้ามีแดดเนาะถ้าแบบมีแดดเขาก็อ่าทิ้งไว้ข้ามคืนนะเจ้าลูกก็จะมีความนิ่มนะเจ้าข้างในก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะไม่ได้น้ำตาลเข้มนะเจ้าน้ำตาลนวลๆเนาะ เอามาบ่ายข้อนึงนะเจ้ากินกับข้าวสวยแล้วก็จะขึ้นรับกินกับปลาทูปิ้งปลาทูจีนะเหมาะขนาดนะเจ้าแต่เดียวอันจะพาทำวิธีทำนะเจ้าวิธีกินอ่าบักกอมันกินกันจะได้นะเจ้า เนี่ยค่ะทลายหนึ่งจริงๆมันแน่นขนาดเลยนะเจ้าแต่อันนี้มันสุกแล้วมันก็ร่วงไปเนาะ นะคะวิธีกินเราก็จะมาเด็ดเป็นแก่นเป็นแก่นออกจากทลายนะเจ้าเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดเนาะ สีมันงามงามนะเจ้า มันช็อกโกแลตก็สู เนี่ย หน่วยมนๆเนี่ยค่ะ อ่ามันสีแบบกำๆสีม่วงกำๆแต่มันบ่ได้มีความเป็นสีม่วงนะคะอ่าจะเป็นน้ำตาลอมม่วงอ่อนๆนะคะเดี๋ยวอันดองเสร็จแล้วอันจะให้พอข้างในนะเจ้าตอนมันดิบเนี่ยมันบีบบ่แตกเห็นก็สู บีบจะได้กับบ่แตกนะค้อนตุ๊บยังบ่แตกเลยนะเจ้ามันมีความแข็งขนาดเลยแสดงว่าเนื้อมันแน่นมากๆนะคะ นกชอบนะเจ้านกหนูแมลงต่างๆนะเจ้าแต่ว่าไปเก็บเนี่ยมดง่ามโยะๆเลย มดง่ามมากินลูกที่มันสุกแล้วมันก็พอมันสุกแต่แต่มันก็อาจจะมีความนิ่มเนาะ มันมีความมันนะคะนิยมเอาใบข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะ กินกับปลาทูจีตัวนี้ลำนะคะ เอาตำน้ำพริกได้ก่อนก็ไม่แน่ใจบ่เคยตำนะอ่าหั่นเปิ้นกินกันก็คือนิยมเอา บ่ายข้าวนึ่งน่ะ องค์ขะลงควายนอนนะบักก้อบ่ายลงไปแล้วก็ใส่ปลาทูเค็งแห่น้อย <laughs> มันบ่ได้ลำเปิ้ลๆนะเจ้าก็คือบ่ใส่ปลาทูเค็งก็ลำนะเจ้าเดี๋ยวอันดองเซตเนาะข้ามไปหนึ่งคืนเดี๋ยวเรามากินด้วยกันว่ารสชาติมันเป็นจะได้นะเจ้า นะคะ หน้าตาหน่วยบักกอแฮนะเจ้าเดี๋ยวก็จะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็มาดองกันเนาะ เดี๋ยวค่ะเราก็มาล้างน้ำทำความสะอาดมันอยู่ปลายต้นไม้มันสะอาดอยู่แล้วนะเจ้าแต่ว่าลวกลงมาเรากลัวล้างขี้ดินขี้ทรายยี่บ่ได้นะเจ้าล้างเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวอาจจะไปโรยเกลือนะคะ เนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวก็ ขั้นตอนต่อไปก็โรยเกลือนะคะ เฮาก็จะโรยเกลือลงไปหม้อเฮาใส่แกงนะคะอันนี้ก็บอกก็ประมาณสองกิโลนะเจ้าไม่ได้จ้างนะอันกะด้วยสายตานะ <laughs> อาจจะเยอะกว่านั้นนะเจ้าก็ใส่เหมือนเฮาหม้อเขาใส่แกงนะเจ้าแต่เกลือป่นนี่มันจะบอกค่อยเค็มเหมือนเกลือเม็ดนะเจ้า เนี่ยค่ะคุเรคุเรนะเจ้าเดี๋ยวเราจะเทใส่ถุงพลาสติกนะเจ้าเราจะดองกันไว้หนึ่งคืนนะเจ้าแต่ถ้าแดดฮ้อนๆจะอี้นะห้าชั่วโมงนะเจ้าอาจจะได้กินห้าชั่วโมงผ่านไปนี่ก็ได้นะเจ้า อ่าเนี่ยมะกอแห่ในวิธีทำง่ายๆนะไผ่บ้านไผ่ที่มีบะกอมันเป็นอย่างบะสกปรก บ้านไผ่ที่มีบะกอเราบะจ้างกินนะเจ้า อ่าวิธีทำนะคะง่ายเลยบ้านกินกล้วยก็ได้ซื้อนะคะ เพื่อนๆอย่าดราม่าเล็บมันนะเพราะว่าเล็บอะมันโดนเข้ากำนะคะสามวันผ่านไปอันจะล้างเล็บยังไม่ออกนะคะน้ำมะนาวก็แล้วนะคะน้ำส้มสายชูก็แล้วนะคะ สารพัดวิธีนะคะสีติดทนนานมาก สีดอกข้าวก่ำนะ สีดอกดินหรือดอกข้าวก่ำนะคะ มอบแมบมอบแมบนะคะ นางว่องอยู่ใส่เอ้ยฉันเอามาตะวามีอะไรฮะ อ่ะจอกเรียบร้อยก็ นี่ค่ะสกิลการมัดถุงแบบไทยๆนะคะ เตะตัวใดก็บ่เอา เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปตากแดดห้าชั่วโมงหรือว่าทิ้งไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวเราจะเอาออกมากินกันนะคะถ้ามันนิ่มแล้วนะเจ้า วันนี้มีแดดเพื่อนๆตากแดดไว้ห้าชั่วโมงเดี๋ยวเรามากินกัน ห้าชั่วโมงผ่านไปนะคะเดี๋ยวเรามาจิ้มกันเนอะ ว่ามันเป็นจะได้พ่อง อันนี้อัน ห้าชั่วโมงนะเจ้ามาถึงคืนเตือนนะคะ เนี่ย ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดู นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นจะนี้นะคะ มันบอกมีความแข็งเหมือนตอนเฮาไอ เป็นลูกดิบนะคะ ถ้าเฮาเอาไปแช่เกลือ มันจะมีความนิ่มนะคะก็คือทำให้มันนิ่มนะก้านะ ถ้าเฮาแบบเอามีดปาดนะถ้าบี้เลยมันก็ มันก็แล้วคำเข้าเลย <laughs> ถ้าใบเข้ามันก็มีปัญหานะคะอันนี้อัน ทำให้เพื่อนๆดูสวยงามมาได้เลย เล็บมือยังหายดำด้วยนะสูข้าวกำเดี๋ยวจะไปเอาดอกข้าวกำเห็นไหมเนี่ย นะคะ ซ้ำ วิธีกินนะเจ้าโอ่งเขาลงควายนอนหูจักโอ่งเขาลงควายนอนปะ นะคะ บี้เข้าไป ก็ใบเข้าในละสูอ่ะ อ่าเอาลองกินนี่ก่อน ลองกินมาได้มาได้เหรอ อืม มีความนุ่มมีความมัน ไปคือจีมกำนึง อืม อืมมองได้มองง่าย